นะคะ ฟังเพลงต่อเลยจ้า พูดเยอะไปหน่อยเสียงแหบเลย ค่ะก็ อะไรอะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังมีเสียงที่ไม่สมบูรณ์ ยังไม่เต็มร้อย ก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะแล้วค่ะแม่ๆ ถ้าเทียบกับเมื่อคืนวันก่อนนู่นแล้วนะคะ
ใช่นะ
เพราะว่าก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็ตามลำดับปรับไปเรื่อยๆ หนูโดนมา3เข็มแล้ว หนูคิดว่าน่าจะต้องหายได้แล้ว แต่ว่า ก็ดีขึ้นนะคะ ก็อย่างน้อยก็ดีขึ้น น่าจะต้องได้พักผ่อน แล้วก็ต้องใช้เวลาเดี๋ยวก็หายนะคะ แต่หนูอยากมาพบกับพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง ไม่อยากแบบคุณนิวก็บอกนะคะว่าเราไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็จะได้ย่ากับคุณนิวบอกว่าถ้าไม่ไหวจะได้แจ้งเจ้าภาพเขา เราจะต้องไปแบบขอโทษเขาคืนมัดจำอะไรงี้นะคะ แต่หนูบอกว่าเขารอเรามานานมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มาเขาจะต้องเสียใจแน่ๆ
นี่ก็นั่งหน้านี่คุณแม่นั่งหน้านี่นะคะ เจ้าภาพนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าภาพนะคะ
ไม่ใช่แค่เจ้าภาพที่เสียใจนะคะแม่ๆพ่อๆที่มารอดูก็จะเสียใจเหมือนกัน
นะคะ คุณแม่นะคะ อ
ซึ่งหืนูก็เลยคิดว่าไม่หายแต่อย่างน้อยมาก็
ม